อากาศร้อนๆมาหาเก็บผลไม้เก็บผัก ไปปั่นน้ำ ผลไม้กินเย็นๆกันจ้า ดูแดดมันเผาอันนี้มันอาจจะไม่สุกได้นี่ทุกปีก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดู ไปละ มันเผา ยายจะเก็บ บางทีเราเลือกสุกๆแต่อันนี้ไม่เลือกสุกๆหรอกเอาแบบให้มันเปรี้ยวๆหน่อย เก็บแบบไม่ต้องเลือกนะ ยายจะไปปั่นรวมกับผลไม้ไอ้กับผัก เดี๋ยวไปเอาผักไอ้ ผักเคล บีทรูทอะไรเงี้ย ดื่มเพื่อสุขภาพ เอาไว้มันก็สุกเอาไว้มันก็ไอ้นั่นน่ะนี่มันช้ำแล้วนี่ ช้ำแดด โอ้ยพูดถึงอยากตำนี่ขนาดนี้ตำอร่อย มันยังไม่สุกเต็มที่หรอก เก็บไปกินไป ถ้าเราจะกินแบบเปล่าๆกินเหมือนผลไม้เราก็รอให้มันสุกกว่านี้นิดนึง มันจะได้หวานหวาน ยายชอบกินอันนี้มากกว่าราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่มันหวานแบบไม่ค่อยเข้มข้น มันหวานแบบเขาเรียกว่าอะไรมันหวานจืดๆนะมันหวานเลี่ยนๆนะอันนี้มันหวานอมเปรี้ยวเข้มข้นไอ้ตัวนี้นะอร่อย แต่ต้องให้มันสุกเต็มที่เด้อถ้าสุกไม่เต็มที่เปรี้ยว ร่วง นี่ต้องมันสุกแบบนี้นี่ สุกแบบนี้ สุกงอมมากก็ร่วง ได้ละทีนี้ก็ไปเอาบีทรูทนะคะ ขึ้นฉ่าย มันมากินในสวนยายหมดเลยนี่ ขนาดในบ้านผัก บอกแล้วว่ายายไม่ต้องการให้มันโต เก็บไปปั่นกินรวม เอาตรงนี้ ทางโน้นหัวโตแล้วแต่ว่ามันไม่แน่นก็ปล่อยให้มันโตไปตรงนี้มันแน่นเราพยายามถอนออก หัวอื่นมันจะได้โต มันแน่นเกิน อุ้ยแดดร้อนเอาไปแค่นี้พอ คนละแก้วเนาะ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ไม่เอาไปเยอะ ในบ้านยังมีอยู่ ในบ้านยังมี ไป นะคะเพื่อนๆ มีอะไรในสวนยายก็ใส่พรวดพราดพรึบไปเลย ผักผลไม้รวม บีทรูท ขึ้นฉ่าย ผักเคล แบล็คเบอรี่ สตรอเบอรี่แช่แข็ง มันละลายแล้วนะเนี่ย นี่ยายก็จะมาปั่นรวมกัน ถ้าเราชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไป แต่ยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะ ให้มันได้รสชาติของพวกนี้ อันนี้ก็หวานอมเปรี้ยว อันนี้ก็หวานนิดๆ เพื่อสุขภาพอะเนาะ ถ้าให้อร่อยก็ใส่น้ำตาลไป ดูก่อนวันนี้จะใส่นมไปหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันมีน้ำแล้ว เราดูก่อน ยายขอไปปั่นก่อนเด้อ ยายเอาเปลี่ยน เอาอันใหม่ไปแช่แข็งไว้ เอาอันเก่ามาปั่น เพราะว่าต้องการน้ำแข็งให้มันเย็นเนาะ เนี่ยถ้าเย็นๆมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าแข็งนะ มันก็จะคล้ายๆไอติม แต่ถ้ามันไม่แข็งมันก็จะไม่ค่อยละเอียด อันนี้มันไม่ละเอียดหรอก แต่เรากินเหมือนไอติมอะเนาะ อร่อย ได้เลย เอาอะไรนะ วิปปิ้งครีมมาไอ้นั่นหน่อย ยังไม่ละเอียดดีนะเนี่ย เดี๋ยวปั่นอีก ใช้ได้เลยเพื่อนๆ เอาวิปปิ้งครีมมาใส่ด้วย ไอติม เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้กินเป็นไอติม พอมันละลายก็กินเป็นน้ำผลไม้ ไม่เห็นไหม เห็นไหม นี่ ยังไม่ละลายดีเลย สีสวยนะ อากาศร้อนๆ เพื่อนๆ ยังมีน้ำแข็งอยู่ เพื่อสุขภาพ บำรุงเลือด บำรุงเลือด แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวตักให้พี่เหมือนอันนึง